น้ำตกป่าหมาก สวยเทียบเท่ากับน้ำตกทีลอซูเลยนะครับผม ได้ยินเสียงน้ำตกไหม เราไปดูพร้อมกันนะ โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆน้ำตกป่าหมาก แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแต่ผมจะบอกก่อนนะครับว่าถ้ำแห่งนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะคือเราห้ามแช่งห้ามด่ากันนะครับผม
เออมาไทยปุ้นนี่อย่างไปไทยปุ้น
Hello I am ดอภูมิ และนี่คือรายการดอภูมิปาแอล EP 1 <laughs> ครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพูดสั้นๆเลยเนาะคือมันเป็นรายการแรกของเรานะครับที่เราได้มาถ่ายทำนะผมมีชื่อว่าดอภูมินะครับผมส่วนนี้นะครับก็คือเกือบกิบนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงของผมนะนี่ทักทายท่านผู้ชมหน่อย วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปนะครับน้ำตกป่าหมากนะครับซึ่งน้ำตกป่าหมากนะครับก็จะอยู่ที่ตำบล ป่าหมากนะครับผมอำเภอ แม่นะตำบลพะวออำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับซึ่งก็จะอยู่ข้างบนเขาเนี่ยอีก2 3 4 5ลูกนั่นแหละไปผดไปแถวไหนไม่รู้ละ <laughs> ซึ่งเขาที่เราจะขึ้นไปในวันนี้นะครับก็จะเป็นเขาที่แบบว่ามีวิวสวยแล้วก็สูงด้วยนะผมก็ไม่เคยขึ้นไปนะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่จะไปในวันนี้เนาะเราก็จะไปพร้อมเพื่อนเพื่อนผมจะพาไปดูน้ำตกป่าหมากกันเพื่อนผมบอกว่าน้ำตกป่าหมากนี่สวยมากๆสวยเทียบเท่ากับน้ำตกทีลอซูเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะสวยเทียบเท่าทีลอซูหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมก่อนจะไปดูนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องใส่หน้ากากก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับมียุคที่แบบว่ามีโรคภัยอะไรต่างๆมาเนาะเราต้องป้องกันก่อนนะครับผมท่านผู้ชมเวลาดูก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคผมน้ำลายผมกระเด็นใส่ท่านผู้ชมก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะติดเชื้อทางออนไลน์ครับแบบนี้ ไป งั้นเราไปติดตามน้ำตกป่าหมากกันว่าจะสวยเทียบเท่ากับน้ำตกทีลอซูหรือเปล่านะครับผม ไปติดตามกันเลย ไอ้หนึ่งแถวหมู่บ้านนี่มีสาวสวยๆอ่ะเนี่ย นี่นะสาวสวยๆสาวสวยๆไล่เบาเหมือนกันนะเนี่ย ดูครับสภาพ อันนี้แค่ครึ่งทางอยู่ <laughs> ผมสีทอง นัด นัดนัด นัด นัดมาแล้วไอ้นัดมาแล้วตะแก แมงงกอีเนาะแมงงก ดูครับสภาพแต่ละคนดู ดู <laughs> เกือบผมมาทีแรกนี่แบบขาวใสสะอาดเป๊บนะครับไอตัวเอ็นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลไปเรียบร้อยแล้วจากสีทองนะ
นิวบาลานซ์กลายเป็นนิวคิปเปอร์ไปแล้วครับ
เหลืออีกคนหนึ่งครับอยากให้ดู ไอ้ตอม
เฮ้ยไอ้ตอมย้อมผมมา
ย้อมผมสีทอง
โอ้โห
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ได้ถึงสถานที่ตรงปากทางก่อนจะเข้าน้ำตกป่าหมากเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นถ้ำนั่นแหละเป็นหลังถ้ำเนาะตรงนี้ก็จะมี น้ำผุดออกมาน้ำใสมากเย็นมาก ตามมาดู น้ำใสมากมาดูมาดูมาดู นี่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  นี่ใสจริงๆนะ ใสเจ๋วเลย ดูดิดูดิ โอ้โห พี่หนึ่งพี่หนึ่งน้ำนี่กินได้ป่ะกินได้ป่ะกินได้ป่ะ เป็นถ้ากินได้นี่ก็ถือว่าเป็นน้ำแร่เลยนะครับผม น้ำท่อมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอร่อยจริงๆ ไปตอนนี้นะครับเราก็จะได้เห็นเป็นศาลานะครับ เป็นศาลาที่มีองค์พระพุทธรูปนะครับตั้งอยู่ก็จะเป็นที่สักการะของคนในหมู่บ้านเนาะเขาว่ากันว่าเวลาเราเข้าไปเราต้องไหว้สักการะก่อนนะครับเพราะว่าสถานที่ตรงน้ำตกป่าหมากเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งเลยนะครับผมไปงั้นเราจะไปสักการะพระพุทธรูปกันก่อนนะครับผมไปน้องๆมา ไหว้มันก่อนมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องเข้าใจเนาะนะน้องๆเดี๋ยวเราจะสักการะพระพุทธรูปกันก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลที่เราจะเข้าไปน้ำตกในวันนี้ พร้อมแล้วนะขออนุญาตมาถ่ายคลิปมาถ่ายสถานที่เนาะมารีวิวเนาะไม่ได้มีเจตนามาลบหลู่แต่อย่างใดเนาะขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ตัวอ้าวครับสามครั้ง ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ได้สักการะพระพุทธรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปน้ำตกป่าหมากกันเลยไปลุยพร้อมกันเลยฮ่า ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางเข้าไปแล้วเพราะว่ารถเข้าไปไม่ได้ดูเส้นทางครับ นี่ดูเส้นทางเพราะว่าเส้นทางมันเป็นทุ่งข้าวโพดนะครับถ้าเกิดว่าเราเอารถลุยเข้าไปเดี๋ยวเราจะโดนเขาแหบนะครับปิ๊กไม่ละแมดไม่ตันเป็ดตันละเขาบกกันว่าเสียงแมวมัวแจขว้าง <laughs> อุ้ย มาติดนี่รักได้ไหม แบบนี้ต้องแหวแล้วล่ะลุย
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
แบบนี้ต้องแหวแล้วล่ะ ถึงมาช่วยหากันแน่ พอนะพอหนึ่ง เราฝึกก็ได้ ไปเลย ข้างหัวเนื้อใส่ เฮ้ยนี่หน่วยอย่างไรหนึ่ง น้ำมูลอะไร น้ำมูลป่าบ่
แต่มันยังบอกแกเตี้ย
ยังมาแกกินมาได้เตี้ย
ขม
โอ้ขมอ่ะปะพอละเสียไปละ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็จะได้แบบว่าลงไปตรงน้ำตกแล้วนะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วเราลงไปทะโลกนี้นะครับนี่ข้างล่างนี้เราก็จะถึงน้ำตกแล้วนะได้ยินเสียงน้ำตกไหม เราไปดูพร้อมกันนะว่าน้ำตกมันจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูน้ำตกใกล้ๆกันนะ โอ้ สวยจริงๆสวยจริงๆ อุ้ยอุ้ยน้องตก ว้าวโอ้โห สวยจริงๆน้ำตกป่าหมาก ลมแรงมากเลยเราต้องพักอยู่ในนี้ก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน โอ้ เราต้องพักเข้าอยู่ในนี้ก่อนลมแรงมากเลย อุ้ยสวยงามมากอ่ะจริงๆน้ำตกที่เนี่ยน้ำตกป่าหมากเนาะเย็นด้วยเนาะ ตกป่าหมาก ครับท่านผู้ชมนะครับน้ำตกตรงนี้นะครับก็จะมีระยะความสูงนะครับประมาณ60 เมตรนะครับผมก็จะมีจากระยะความสูงจากข้างบนลงสู่ข้างล่างประมาณ60 เมตรนะครับผม น้ำตกแห่งนี้นะครับสายน้ำแห่งนี้นะครับจะไหลนะครับจากถ้ำนะครับจะมีถ้ำนะครับอยู่ข้างในเนาะแล้วก็น้ำก็จะไหลรวมกันเนาะแล้วก็ไหลลงไปสู่ห้วยแม่น้ำสะมึนหลวงนะครับ ฮัลโหลตอนนี้นะครับเราก็ได้ถ่ายบริเวณน้ำตกให้ท่านผู้ชมดูเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปนะครับ นี่มีอีกบริเวณหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับผมถ้ำน้ำตกป่าหมากนั่นเองนะครับ ก็จะมีน้ำตกอยู่ตรงข้างนอกเนาะแล้วก็จะมีถ้ำอยู่ข้างในอีกทีนะครับเนาะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแต่ผมจะบอกกันนะครับว่าถ้ำแห่งนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะคือเราห้ามแช่งห้ามด่ากันนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะขออนุญาต เข้าไปข้างในเนาะเราพาท่านผู้ชมไปดูข้างในถ้ำกันนะครับ ว่าจะสวยหรือเปล่านะไปกันเลย ตามผมมาตามผมมาผมเป็นไกด์นะครับหลอกผมเป็นภูมิผมเป็นดอภูมินะครับต้องตามผมมา
ส่องอย่างกล้องนี่แหละ
โอ้ นี่สถานที่นะพี่นัทนะมาตรงนี้มาดูข้างในดีกว่า โอ้ ข้างในที่ผมบอกอะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นน้ำนะครับน้ำก็จะไหลมาจากข้างในนะมันจะเป็น น้องเกิดกี้ผมก็งอนผมหรือเปล่าเนี่ยนอนยังไม่ตื่นเลย มาขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ที่เป็นหินยอกหินย้อยหินกระด้างกระแด้งอะไรพวกนี้นะครับ
นี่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 
ก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเกี่ยวกับทำอะไรพวกนี้เนาะ
เนี่ยเหมือนทองเลย
เหมือนทอง สวยสวยสวย ตันนะ พี่นัทตันนะครับทางตันครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าเราจะเข้าไปไม่ได้แล้วมันเป็นทางแบบ เหมือนทางค้างคาวนอนเหมือนงูนอนเนี่ย จริงๆนะเราลงไปดีกว่าอันตราย <laughs> พี่นัทมาดูตรงนี้ครับตามดอภูมิมาหน่อยดิผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดู ว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำที่ผมบอกนะว่ามันจะตันสุดเพียงประมาณเท่านี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่
โอ้โหค้างคาวเต็มเลยครับท่านผู้ชม
น้ำไหลเนาะนี่ข้างคาวโอ้โหดู
ดูค้างคาวครับ โอ้โห ค้างคาวอย่างเยอะ
ข้างคาวนอนอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเรามาปลุกมันหรือเปล่านะ
โอ้โหค้างคาวอย่างเยอะ
เรามารบกวนเขาหรือเปล่านะ
เม็ดเม็ดเม็ด
ต้องขออภัยด้วย เฮ้ยพี่นัทไปดูตรงนี้หน่อยดิมันมีอุโมงค์ลอดเข้าไปได้พี่นัท มีท่อนไม้ท่อนอะไรนะ โอ้ว้าวขออนุญาตนะครับ โอ้ตามแล้วพี่นัท ตรงนั้นก็จะเป็นท่อนไม้แล้วก็จะมีน้ำไหลออกมา
อุ้ย
โอ้ยน้ำอุ่นอุ่นเปล่าเย็นเย็นเยือกเลย
อุ่นอุ่น
อุ่นอุ่นมากเลยแกเนาะ
อุ่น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 กว่าตังนอก
โอ้
ค้างคาวอย่างเยอะ
ตันแล้วพี่นัทไปพี่นัทเราออกไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ ไปกันเลย เอ้า ยังใช่บอก <laughs> ก็ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาล้างเนื้อล้างตัวนะเมื่อกี้ก็ได้แผลนะดู เนี่ยดูแดงหมดเลยเนี่ยดูหลังแดงไหมไม่แดงหรอ เพราะแรกแข้งขาดู แผลเป็นปั้นเป็นปั้นเลยดู คือเมื่อกี้ผมเต้านะไม่ทันได้ถ่าย ไม่ถ่ายอะดีละ เมื่อกี้ผมเต้าดูได้ feel มากได้ feel มากเราอยู่ใกล้ๆบริเวณน้ำตกนะที่เราจะกินข้าวกันนะนี่ ว้ายพี่แต้มพี่ตอมเย็นไหม
เย็นสุดยอด
เย็นสุดยอด ตอนนี้นะครับเราก็ได้
แกเก่งหวยแหละ
มากินข้าวร่วมกันนะตอนนี้ก็มีกับข้าวอะไรบ้างนะ ข้าวสดมีกับข้าวอะไรบ้างรีวิวให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่ อันนี้คืออะไรนะอันนี้คืออะไรนะเนี่ย
ข้าวหลามหมู
ข้าวหมูอ่ะ
ต้มยำข้าวหลามหมูปาด
หมดใจแล้วบ้าไปเลยละอันนี้คืออะไรอย่างนะครับเนี่ย
อันนี้
ยำปลากระป๋อง ไม่น่ะ
ยำขี้แฮ
ว่าไปเลยอันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับที่เราแบ่งมาอันนี้แคบหมูอันนี้แกงหอยเขาบอกว่าให้กินด้วยกันถ้ากินด้วยกันต้องซื้ออะไรก็บาทหนึ่ง
อันนี้คือ
บ้านหนึ่งก็มามาใจมาใจมา
บาทหนึ่งกันไหมใจแม่เขาจะกินอันนี้ปลากระป๋องนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอพักกินข้าวสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำร่วมกันนะเพราะว่าผมอยากเล่นน้ำนะเล่นน้ำน้ำตกนะเพราะว่าน้ำเย็นมากน่าเล่นไป ขอพักกินข้าวก่อน
ดูดิตะวันเนี่ย องค์ลงบ่อควาย
ลงกระลุงหัวควายวะ
น้ำมันเข้าแล้วนะ
จกมาจากถุงส้วมเลยอะ
กินพอประมาณ กินพอประมาณ
เผ็ดนอนแน่เนาะ
ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำตกไหมครับ
ต้องงวยแล้วครับ
แสดงว่าถ้าเห็นนะครับ ลุยไปดูกัน
ไป
ไม่หอยเลย
ไปเลย
หายแล้ว
สวยจริงๆน้ำตกป่าหมาก น้ำเย็นมากน้ำแรงมากบริเวณข้างบนอะ แบบตกใส่นี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
Yeah.
โอเคครับท่านผู้ชมงั้นนะครับผมขอปิด EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าผมนะครับดอภูมิกับน้อง น้องแองครับกับกีบนะครับก็จะกลับบ้านกันแล้วเพราะว่าตอนนี้ เลยเวลาที่เรากำหนดมาละ 4 โมงกว่าแล้วนะตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วเพราะว่ามันออกจากที่นี่มันก็จะค่ำนะเพราะว่าเราเดินทางมาไกลเหมือนกัน
โอเค
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำตกป่าหมากนะครับ ที่เราได้พาท่านผู้ชมนะครับ มานะครับเที่ยวชมในวันนี้นะครับ ผมถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เพราะว่ามันเป็น EP แรกของเรานะครับ ที่เราทำการถ่ายทำนะครับผมก็อาจจะแบบมีผิดพลาดหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ เพราะว่ากล้องมันก็เปียกแล้วนะครับงั้นตอนนี้ครับผมขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดว่าชอบคลิปของเรานะครับดอภูมินะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณครับ น้ำตกตกแรงมากจริงๆ ตอนนี้รถพี่ต่อมนะครับ ก็ดับไปที่เรียบร้อยครับผมรถปั่นหูเคครับ ตอนนี้ก็ได้พี่ครับใจดีนะครับ ผมครับพี่แอเจออย่างก็ครับ พี่ชื่ออะไร
ชื่อบิ๊กครับ
ชื่อบิ๊กนะครับ ผมขออนุญาตครับผมนี่ครับ ผมนี่ครับโอ้โหได้พี่เขานะครับ นี่ครับ ไปติดตามได้ด้วยนะครับ ผมนี่ครับมาครับผมครับขอบคุณครับงั้นพี่โชคครับจะได้ขึ้นรถกันแล้ว <laughs> วิบากกันแล้ว โอเคครับ ครับผม อะไร ขาภาพเลย กดได้นะแมงงก ครับ แล้วลุยแล้ว